คุณชอบเสน่ห์ของการบินไหมครับ ครับผมก็ไม่นั่งเครื่องบินเหมือนกับนั่งรถบัสราคาถูกข้ามรัฐแถมไม่มีห้องน้ำตอนนี้ผมอยู่ในสุสานเครื่องบินข้างทะเลสาบแห้งเหือด แต่ในเมื่อการบินเป็นของพวกขี้แพ้ผมจะเปลี่ยนเครื่องบินเก่าๆนี่ให้เป็นสิ่งที่ดีกว่าเรือใบบกที่ล่องผ่านพื้นดิน ไม่มีเสน่ห์ของการบินเลยแม้แต่น้อยนะครับโอ้เพราะว่าความเสี่ยงสูงที่ผมจะหน้าคว่ำบนพื้นทรายผม Hackett ผมประดิษฐ์ของจากสิ่งที่คุณทิ้งคุณเรียกว่าขยะผมเรียกว่าวัตถุดิบและรวบรวมของพวกนี้ผมสร้างได้เกือบทุกสิ่งคาร์บูเรเตอร์ในอีกไม่นานผมไม่เคยหยุดค้นหาวัตถุดิบเพื่อการสร้างสรรค์ผมติดอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีอะไรให้ทำมากนักแต่ด้วยวิทยาศาสตร์จินตนาการไฟพร้อมแล้ว และออกแรงสักหน่อยผมสร้างได้ทุกสิ่งที่ผมต้องการ สำเร็จ ก็ส่วนใหญ่นะครับ นี่คือ Stuck with Hackett ผมติดอยู่ในสุสานเครื่อง ถ้าชอบเครื่องบินแต่สำหรับผมพวกมันคือส่วนเกินของท้องฟ้า และที่สำคัญกว่าเครื่องบินทำงานยังไงอะไรทำให้มันบินอยู่ในอากาศได้ผมไม่แน่ใจและปรากฏว่าเจ้าพวกนี้ก็ไม่แน่ใจด้วยเหมือนกัน และนี่ก็เผื่อว่าถ้ามีอะไรไม่ปกติโอ้ไม่ ได้แล้วล่ะโอ้ได้แล้วจำไว้ครับถ้าซ่อมด้วยค้อนไม่ได้ก็ต้องใช้ค้อนใหญ่ขึ้นแต่สิ่งที่ดีสำหรับสถานที่นี้คือมันอยู่ข้างทะเลสาบแห้งเหือดผมจะเปลี่ยนเครื่องบินพวกนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้น เรือใบบกที่ล่องในทะเลสาบบนล้อแทนที่จะเป็นน้ำผมไม่เคยสร้างเรือใบบกมาก่อนแต่ผมเคยล่องเรือใบมาบ้างเป็นประสบการณ์น้ำเค็มกาฬสีเรือและเราตกปลาในฝรั่งเศส และมันก็ซับซ้อนผมจำไม่ค่อยได้แต่เหมือนเรือในอดีตเรือใบบกต้องมีตัวเรือรูปร่างเหมือนเรือนี่คือหางเสือจากเฮลิคอปเตอร์ดูใช้ได้เลยมัน aerodynamic พอจะบินได้แต่แข็งพอจะยึดใบเรือเอาไว้ต่อมาส่วนที่สำคัญมากส่วนทำให้มันเป็นพาหนะไม่ใช่ที่ทับกระดาษก็คือล้อผมจึงต้องไปหาฐานล้อมาล้อพวกนี้จะเปลี่ยนพื้นดินแห้งแล้งให้กลายเป็นทะเลวิ่งได้ ทำฐานให้มั่นคงแรงสักหน่อยเผื่อว่าถ้าแล่นต้านลมไม่ค่อยจะดีอย่างน้อยจะได้ไม่คว่ำในทันทีครับให้เวลาผมพอจะตั้งตัวโดดออกมาวิ่งหนีแล้วร้องไห้ ธรรมดาเองครับ เอาละดูน่าจะใช้ได้ แต่ตอนนี้มันชี้ไปผิดทางในเมื่อหันผิดทางหมายความว่าผมต้องใส่คันบังคับผมจะได้ให้มันชี้มาทางที่ถูกได้ คันบังคับจะยึดอยู่กับล้อหน้าผมยึดแท่งเหล็กแนวขวางกับแกนบังคับจากนั้นผมติดสายเคเบิลเข้ากับปลายของแท่งเหล็กมีบังเหียนสองข้างปลายของบังเหียนจะผูกกับคันบังคับที่สองที่อยู่ด้านหลังของเรือใบบกซึ่งจะยึดกับแท่นหมุนได้ดังนั้นจากที่นั่งผมเปลี่ยนทิศทางได้ดึงปลายด้านหนึ่งของคันบังคับข้างหน้าทำให้ผมควบคุมระบบเปลี่ยนทิศทางได้เต็มที่ ผมต้องการคันบังคับนี่คือส่วนหนึ่งที่ถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาระบบทั้งหมดก็จะแตกเป็นเสี่ยงๆนี่คงเป็นส่วนหนึ่งของความล้มเหลวนะครับ พวงมาลัยผมแค่ต้องยึดแท่งเหล็กเข้ากับล้อ โอเคคันบังคับเข้าที่แล้วเยี่ยมตอนนี้ผมควบคุมล้อหน้าได้แล้วครับซึ่งหมายถึงผมควบคุมทิศทางได้ผมอยากจะควบคุมโดยใช้เท้าได้ผมจะได้ใช้มือล่องใบเรือหรือแค่ชี้ให้ตัวเองหรือโบกมือตอนที่วิ่งสูดอากาศไม่ว่ายังไงมือผมต้องว่างดังนั้นผมโยงสายเคเบิลจากเครื่องบินจากคันบังคับข้างหน้าไปถึงข้างหลังและดึงมันกลับมาด้านหลังสุดของเรือ โอเคได้บังเหียนแล้วและมันทำงานง่ายมากทำงานง่ายมากๆแล้วผมก็คิดว่าผมได้เปรียบทางกลไกอะไรบ้างล่ะ ไม่น่าจะมีเลยจากนั้นผมคิดความได้เปรียบทางกลไกได้ก็คือไม่นั่งลงไปตรงๆบนสิ่งที่ผมจะให้เลี้ยวครับตอนนี้ผมต้องการตะขอเกี่ยวกับสายเคเบิลโยงกับแป้นเท้าที่ผมจะใช้งานได้ ผมไม่มีคีมปอกสายไฟอะไรพวกนั้นที่ปกติใช้ได้แต่ผมมีเงื่อนแทนและทำให้ผมหวนถึงวันเวลาที่ล่องอยู่กับกองทัพเรือซึ่งแทนที่ใช้สายเคเบิลเครื่องบินใช้เชือกปออย่างดีจากมะนิลาและยูจีนสอนผมสอนเงื่อนให้ผม 2-3 แบบโอ้ใช่แล้ว 1804 เป็นปีที่ดีครับ โอเคตามทฤษฎีแล้วคันบังคับน่าจะใช้ได้แต่ทฤษฎีช่วยไม่ได้ถ้าวิ่ง60 ไมล์ต่อชั่วโมงแล้วมีอามาดิโลขวางทางอยู่ผมต้องหาทางทดสอบคันบังคับก่อนที่จะผูกกับใบเรือผมเจอรอก มันออกแบบให้ค่อยๆหย่อนสิ่งของออกจากเฮลิคอปเตอร์ครับ มันจะยกคนก็ได้คือยกอุปกรณ์อะไรก็ได้ผมใช้มันเป็นเรือโยงได้เพื่อดึงฐานของเรือใบบก อ๋อ หวังว่าผมแค่เจ็บแค่นี้ไม่ต้องถึงกับพิการนะครับ แบตเตอรี่เครื่องบิน หนักสุดๆเลย ผมต่อแบตเตอรี่เข้าไปไฟฟ้า 24 โวลต์เข้าในรอกที่ผมต้องทำแค่กดปุ่มและรอกก็จะดึงขึ้นไปโชคร้ายที่มันอยู่ข้างล่างเลย ปุ่มอยู่ตรงนี้นั่นคือวิธีมองปัญหาให้ง่ายๆวิธีเรียบง่ายที่มองปัญหาแต่ปัญหาจริงๆก็คือปุ่มต้องการแรงดันต้องมีแรงดันที่คงที่ และผมไม่ได้อยู่ใกล้ครับโอเคครับ ถ้ากลับทางปัญหาดู ก็แค่ว่าผมจะกดตรงนี้ยังไงเมื่อถึงตอนที่ผมต้องการจะกด ดังนั้นเมื่อผมอยู่ตรงนี้มีแรงดันตรงนั้นและแรงดันคงที่ไว้ผมไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ผมว่าต้องมีวัตถุดิบที่ใช้ได้อย่างแน่นอน โอเคผมต้องการชะลอไว้ผมจะหน่วงเวลายังไงกลางทะเลทรายถ้าผมใส่ทรายในปล่องมันก็จะเทลงมาในอัตราที่ตั้งไว้เหมือนกับนาฬิกาทรายถ้วยจะเต็มเพิ่มน้ำหนักเข้าไปเพิ่มน้ำหนักเข้าไป จนพอที่จะกดปุ่มรอกจะชักขึ้น ให้เวลาผมมากพอจะลงมาที่เรือใบบกและขี่มันนอกจากความเจ็บปวดถ้ารถคว่ำหรือเรือใบบกวิ่งทับผมผมว่าผมพร้อมที่จะวิ่งและวิ่งแล้วก็วิ่งก่อนนะแล้ว วิ่ง วิ่งเลย ผมสร้างฐานเรือใบบกแล้วพาหนะที่เครื่องบินต้องอายและการทดสอบควบคุมทิศทางที่จะลากด้วยรอกเฮลิคอปเตอร์โอเคทุกอย่างพร้อมเพื่อทดสอบแล้ว ด้วยเทคนิคแบบนาฬิกาทรายผมมีเวลาแค่ไม่กี่วินาทีขึ้นรถก่อนที่มันจะวิ่ง แล้วไป ไม่เคยวิ่งเร็วขนาดนี้มาก่อน อ๋อนี่ไงล่ะ เอาละ ผมว่าใช้ได้แล้ว ควบคุมทิศทางได้แล้ววิ่งได้ราบรื่นเลยทีเดียวโอ้แจ๋วใช่ไม่มีเบรกและผมไม่แน่ใจว่าจะหยุด อัพ พอดีเลย ผมควบคุมทิศทางได้แล้วต่อไปแรงขับเคลื่อนผมต้องการสิ่งที่ดักกระแสลมผมต้องการใบเรือใบเรือคือไม่รู้สิเป็นเทคโนโลยีก่อนศตวรรษที่8ซึ่งในอดีตผมอยู่ใน 22 21 20 ศตวรรษพวกนี้อยู่ไกลนักผมอยู่ในสุสานเครื่องบินนะเทคโนโลยีที่พัฒนาจากใบเรือก็คือปีกปีกนั่นออกแบบมาว่าไหมยึดด้วยหมุดน้อยขยับได้ดังนั้นผมจะใช้เป็นใบเรือไม่ต้องห่วงว่าจะมีกระสุนเจาะรูและฉีกออกเป็นชิ้นไม่ต้องห่วงว่าใครจะมาแทงจนพังเพราะผมจะใช้ปีกโครงแข็งในงานนี้นะครับ ว้าวมันกินลมได้ดีจริงๆซึ่งผมว่าต้องเป็นข้อดีของปีกและใบเรือแต่ไม่ดีนักตอนที่พยายามจะย้ายมันผ่านลมแรงแบบนี้ โอ้ ผมมีปีกแล้ว ผมมีตัวเรือผมต้องหาทางเชื่อมทั้งสองชิ้นเข้าด้วยกันไม่ต้องยึดตรึงผมต้องการให้มันขยับได้ผมจะได้ขยับให้มันหันหาลมจะได้เอียงได้ครับดังนั้นผมจึงจะสร้างข้อเบ้ากลมเหมือนกับเบ้าและข้อต่อตรงนี้แต่ หวังว่าจะมั่นคงกว่าเบ้ากับข้อต่ออันนี้นะ นี่ติดนี่กับตัวเรือแล้วเบ้าอยู่ที่ปีก แล้วจะเอียงได้ถ้าผมได้บางอย่างที่แน่นพอหรือคว้าออกให้มันออกมาไม่หมดเพื่อมันจะได้อิสระบ้างจะได้หมุนได้ แต่ผมต้องหาเบ้าที่เหมาะเจาะพอดีเหมือนกับชุดชั้นในของกะลาสีตอนออกเรือ ฮะ โอ้ ไม่ ผมไม่ได้หาเบ้าที่จะใช้ได้กับข้อต่อปีกของผมเป็นส่วนสำคัญซึ่งผมไม่อยากจะประกอบมั่วๆผมจึงจะใช้วัตถุดิบด้วยวิธีต่างไปเลยผมจะนำโลหะหลอมซะหล่อมันให้มันออกมาสมบูรณ์แบบ และเพื่อทำแบบนั้นผมต้องสร้างเตาหลอม ผมต้องการกล่องที่จะใส่โลหะหลอมได้ มีกล่องอยู่มากมายข้างนอกแต่อันนี้แหละผมชอบ ผมใช้วัตถุดิบศตวรรษที่ 20 และ 21 แบบยุคทองแดงยุคทองแดงแทนที่หลอมอลูมิเนียมหลอมทองแดงที่จริงง่ายกว่าสำหรับผมเพราะจุดหลอมเหลวอลูมิเนียมต่ำกว่าและแทนที่จะทำเครื่องรางถวายเทพีผมจะสร้างเป็นชิ้นส่วนที่ทำให้ผมล่องผ่านพื้นดินได้ คนในยุคทองแดงล่องเรือบนดินหรือเปล่าผมว่าไม่นะ โลหะจะหลอมอยู่ในกล่องที่อยู่ในเตาหลอมทำฉนวนด้วยทรายเพื่อเก็บความร้อนไว้ภายในความร้อนจะออกมาจากไฟที่เติมเชื้อด้วยหยดน้ำมันซึ่งจะระเบิดเป็นเพลิงเมื่อมันหยดเข้ากับเหล็กร้อนๆท่ออากาศติดกับพัดลมทำให้เผาไหม้สูงสุด เมื่อมันร้อนพอเศษอลูมิเนียมจะใส่ในเบ้าหลอมข้างในเตาหลอมแล้วจะละลายกลายเป็นโลหะหลอม เพื่อให้ไฟร้อนพอหลอมอลูมิเนียมได้แค่ไฟอย่างเดียวคงไม่พอผมต้องการไฟที่เพิ่มด้วยกระแสอากาศเพื่อให้ร้อนถึง 1,300 องศาเป็นจุดที่อลูมิเนียมหลอม ถ้าให้เจาะจงสิ่งที่จะช่วยให้ได้กระแสอากาศก็คือพัดลมคอมพิวเตอร์และมันก็จะอยู่ในที่ฉลาดในฐานะที่ทำงานหน่วย ไอทีเมื่อล้านปีก่อนผมรู้ว่าที่พูดนะจริงแต่หมายความว่าผมถอดพัดลมคอมพิวเตอร์ได้สบายไม่หรอกครับหมายความว่าผมจะดึงชิ้นส่วนราคาแพงออกด้วยกำลังใช่ไหมใช่แล้วครับผมต้องการฐานเพื่อเชื่อมพัดลมเข้าไป เอาละแบบนี้ครับวางพัดลมเอาไว้ที่ตรงนี้และตรงนี้ โอเคนี่คือระบบไหลเวียนอากาศอากาศไหลผ่านช่องนี้ด้วยความเร็วที่เหมาะสมผ่านท่อเข้าส่งห้องเผาไหม้ครับ โอเค ผมได้ท่อป้อนน้ำมันแล้ว เทน้ำมันใส่นี่แล้วใช้ข้อรัดใช้ปรับปริมาณแต่ก่อนจะทำทุกอย่างนี้ผมต้องจุดไฟตรงนี้ปล่อยให้ร้อนร้อนพอถึงจุดที่พอหยดน้ำมันลงไปน้ำมันจะระเบิดกลายเป็นไฟ โอเค เอาละผมเริ่มจุดไฟแล้วแต่ช่วยให้ไฟร้อนแรงขึ้น เติมอากาศเข้าไปหน่อย โอเค ดูนั่นสิ ตอนนี้ไฟกำลังเผาไหม้รุนแรงน่าดูเลย ผมจะไปเตรียมโลหะไว้หลอมเบ้าหลอมสแตนเลส มีจุดหลอมเหลวมากกว่าอลูมิเนียมมาก ดังนั้น มันควรจะทนได้นะครับ เปลวไฟพ่นใส่ด้านข้างของเบ้าหลอมสมบูรณ์แบบ ตรงนั้นแหละคือจุดที่ต้องการความร้อน ผมจะปิดเจ้านี่ เริ่มเติมน้ำมัน และก็หวังว่าเมื่อผมมาดูอีกครั้งจะเป็นอลูมิเนียมหลอมเหลว พระอาทิตย์จะตกแล้ว ผมต้องทำงานให้ไวและสร้างแม่พิมพ์ก่อนจะมืด จากโฟมอันนี้ผมจะแกะเป็นส่วนที่ข้อต่อกลมเข้าได้พอดี หลังจากผมแกะแล้วผมจะฝังไว้ในทราย จากนั้นเมื่อผมเทอลูมิเนียมหลอมเข้าไป อลูมิเนียมหลอมเมื่อมันแตะที่โฟม อลูมิเนียมหลอมชนะโฟมแพ้ โลหะหลอมระเหย โฟมอย่างเร็วจนเป็นรูปทรงเดียวกับพิมพ์ หมายถึงผมจะได้ชิ้นส่วนอลูมิเนียมที่ผมต้องการเลยล่ะครับ เอาละน่าจะใช้ได้แล้ว ตอนนี้ผมแค่ต้องอัดเข้าไปกับแม่พิมพ์ ผมได้แม่พิมพ์โฟมที่มีทรายอัดอยู่รอบๆครับ ถึงเวลาแล้วที่ผมจะทำให้เป็นจริง หวังว่าอลูมิเนียมใช้ได้ ไม่งั้นผมจะติดแงกอยู่ทั้งคืนเลยทีเดียว ฮะอลูมิเนียมไม่หลอมเลยสักนิด ต้องใช้เวลาทั้งคืนแน่เลย วันที่สองของเรือลำนี้ผมคิดถึงอังกฤษจริงๆ ลูกเรือเริ่มจะประท้วง มีแต่พื้นดินแห้งผากทั่วทุกทิศ ผมต้องแล่นเรือใบบกให้ได้ ศักดิ์ศรีกระสีค้ำคอ ถ้าโลหะหลอมถ้าแม่พิมพ์ใช้ได้ ผมจะมีเบ้าตัวสำคัญที่ใช้เชื่อมใบเรือเข้ากับตัวเรือ ถ้าไม่ ผมก็ติด และดูเหมือนว่ามันจะหลอมแล้วในนี้ มีอลูมิเนียมหลอมเหลวอยู่ในนั้น วัตถุดิบตัวสำคัญ เอาล่ะเรามาถึงจุดที่ผมต้องทำงานอย่างไว ต้องเอาโลหะในเบ้าหลอมยกขึ้นมาและเทใส่แม่พิมพ์ มันจะโดนโฟม มันจะละลายและระเหยโฟมออกไปหมดครับ เหลือแต่โลหะตามแบบพิมพ์ที่โฟมเคยอยู่กลายเป็นเบ้า ปัญหาคือผมจะกระจายความร้อนมากมาย 1,300 องศาหรือกว่าความร้อนและโลหะหลอมจะต้องเทใส่ทรายเปียก แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทำให้น้ำเดือดอย่างเร็วใน พื้นที่จำกัด ก็มันจะกลายเป็นไอน้ำ โอเค ก็ดูไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนี่ เว้นแต่ไอน้ำใช้พื้นที่มากกว่าน้ำครับ โดยเฉพาะเมื่อผมกักมันไว้ ที่จะเหลือก็คือ ระเบิดไอน้ำครับ ผมไม่ต้องการระเบิดไอน้ำผมไม่อยากให้มีโลหะหลอมกระเด็นใส่ผม ถ้าได้เกราะป้องกันเกรดวัตถุดิบมืออาชีพผมก็ปลอดภัยแล้วแหละครับ ผมรู้สึกถึงไอความร้อนออกมาเลยผมควรจะใส่เครื่องป้องกันทั้งหลาย พร้อมชุดป้องกัน แต่ว่าผมไม่มี โลหะหลอมสวยงามและอันตราย ผมพยายามจะเก็บแม้แต่หยดสุดท้าย เอาละ ตอนนี้ผมแค่รอให้มันเย็นแล้วมาดูว่าแม่พิมพ์ใช้ได้ไหม โอ้ ใช่ผมแค่นั่งบนที่จับเตาหลอมเท่านั้น โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหร้อน โอเคมันน่าจะเย็นแล้วนะครับตอนนี้ข้างในนี่คือโฟมที่แกะเป็นรูปของสิ่งที่ผมจะใช้เชื่อมปีกเข้ากับตัวเรือ หวังว่าภายในชั้นของอลูมิเนียมนี้ ก็คือ ชิ้นส่วนที่ต้องการเอาละมาดูกันว่าโลหะเป็นรูปแบบพิมพ์หรือเปล่า มีปัจจัยมากมายทำให้มันออกมาไม่เหมือนแต่มันออกมา ไม่เลวไม่เลวเลยเห็นไหมครับสำเร็จ ผมหล่อชิ้นส่วนที่หายไปของเรือใบบกลำนี้ชิ้นส่วนเบ้านี้จะยึดเข้ากับส่วนล่างของปีกควรจะพอดีกับข้อต่อกลมที่ยึดอยู่กับตัวเรือของเรือใบบกทำให้ผมหมุนปีกและล่องในอิสระผมจะบังคับปีกด้วยสายเคเบิล 45 องศาหรือยกขึ้นเพื่อให้มันไหลไปเมื่อลมพัดผ่านปีกด้านไหนก็ตามทำให้เกิดแรงดันอากาศต่างกันที่จะขับเคลื่อนให้เรือใบบกไปอยู่ข้างหน้า นี่คือจุดที่มันมารวมกันที่ซึ่งขยะเครื่องบินกลายเป็นเรือใบบกสง่างาม พร้อมแล้วครับถึงเวลายกใบเรือแล้ว ข้อต่อกลมต้องต่อเข้าส่วนนี้ที่เหลือก็คือสายระยงระยางบางเหียนทั้งหลายและการยกของหนักๆทั้งหลายข้อได้เปรียบตรงนี้ก็คือผมแค่ยกขึ้นสิ่งที่ยกมันออกแบบมาให้กินลมอยู่แล้ว ดูดีแล้วครับที่อยู่ตรงนี้เพราะมันจะขับเคลื่อนเรือใบบก แต่เวลาอย่างตอนนี้แรงลมลดลงขณะที่ผมพูดรู้สึกว่าลมแรงขึ้นมานิดหน่อยครับ เหมือนกับผมยก ลูกดอกยักษ์ใหญ่ แล้วพามันวิ่งและปักเข้าเป้าโดยไม่เป็นเป้าเลยแม้แต่น้อยครับดังนั้นผมต้องใช้กำลังอย่างแม่นยำเหมือนกลับไปที่รากฐาน ยังไงอย่างนั้นเลยแหละครับเอาละครับ อาณาจักรโจรสลัดแห่งลิเบอร์ทาเลีย และมาดากัสการ์มาแล้วโอ้เราแสดงให้ชาวโปรตุเกสเห็นบ้างแล้ว ถึงอย่างนั้น ถ้ามันไม่เข้าที่มันก็จะล้มลงมาแน่ๆเลย เอาละผมว่ามันตั้งแล้ว ดังนั้นผมต้องมาตรงนั้นเอาละยึดสายเคเบิลให้มันคงสมดุลเอาแบบนี้ เอาละถ้าผมทำหลุดมือเรือทั้งลำจะคว่ำและล้มก่อนที่จะได้ออกจากท่าเสียอีก เอาละ ผมชักเสาเรือขึ้นแล้วเธอก็พร้อมจะล่องแล้ว ทุกอย่างประกอบแล้วชิ้นส่วนประกอบเข้ากันผมไม่ได้เห็นแบบนี้มันเป็นแค่กองขยะที่มันนอนอยู่กับพื้นแต่ตอนนี้ตั้งขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นบางอย่างนั่นก็คือเรือใบบกผมไม่ใช่กะลาสีไร้เรืออีกต่อไปวันเวลารุ่งโรจน์แห่งการเดินทางกลับมาอีกครั้งความพยายามจะล่องเรือในทะเลสาบแห้งๆผมเปลี่ยนชิ้นส่วนเครื่องบินกลายเป็นเรือใบบก ตัวเรือคือหางเสือเฮลิคอปเตอร์บังคับโดยสายเคเบิลเครื่องบินใบเรือคือปีกด้วยพลังขับเคลื่อนแอโรไดนามิกส์พาผมแล่นผ่านทะเลทรายและมันยึดเข้าด้วยกันด้วยชิ้นส่วนที่ผมหล่อจากโลหะหลอมลงทะเลได้ไหมอาจจะไม่แต่ด้วยโชคอะไรก็ตามมันวิ่งได้แน่นอนเลยครับผมอยู่กลางทะเลสาบแห้งเหือดลม เริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วครับ ไม่นาน ไม่นานมันจะพัดได้แรงพอขับเคลื่อนเรือใบบกแต่ก่อนอื่นก่อนจะขี่ปลอดภัยไว้ก่อนผมไม่รู้จะใส่อุปกรณ์ป้องกันยังไงผมมีแว่นนิรภัยหมวกกันน็อก เพราะว่าไหมครับชีวิตมันยากสวมหมวกแล้วครับ ที่สำคัญและชิ้นที่ดูตลกที่สุดคือเสื้อชูชีพครับ ผมแน่ใจว่าเสื้อชูชีพจะทำงานเหมือนถุงลมนิรภัย มันตลกแต่นี่เป็นสิ่งที่คุณต้องสวมในสถานการณ์ฉุกเฉินแต่ผมมีปัญหาทำตามขั้นตอนช่อง B ด้าน C นี่อาจจะใช้ตอนที่เครื่องบินตกลงในน้ำ อีกเหตุผลหนึ่งที่เครื่องบินห่วยไงว่าไงล่ะเอาล่ะเรียบร้อยแล้วครับผมพร้อม จะไปแล่นเรือใบบกแล้วครับ ตอนนี้ผมแค่รอให้ลมแรงขึ้นหน่อย ผมแน่ใจแล้วว่ามันต้องพัดมาแน่นอน โอเคผมเริ่มรู้ว่าเหมือนผมติดอยู่ในกระบะทรายยักษ์ ลมเอ้ยพัดมาสักที โอ้เราออกตัวแล้ว สำเร็จผมล่องเรือใบบกผมล่องในทะเลสาบที่ไม่มีแล้ว ครับผมวิ่งได้พอสมควรเลยผมไม่รู้ว่ามันเร็วแค่ไหน หมายถึงมันผมไม่กี่ฟุตจากพื้น เร็วพอจะฆ่าผมไหมอาจจะไม่แต่แน่นอนว่าเร็วพอให้ผมคลุกกับดินแต่ถือว่าเยี่ยมเลยลมขับเคลื่อนผมบนเรือใบบกที่ทำจากวัตถุดิบมันวิ่งได้ดีเลยครับ วิ่งได้ดีมากถึงแม้จะบนทางขรุขระท้องทะเลสาบขรุขระไม่น่าเชื่อทำให้เรือใบบกเขย่าไปทั้งลำน่ารื่นรมแต่ไม่จำเป็นต้องสนุก อีกอย่างหนึ่งก็คือ ฝุ่น <coughs> น่าจะมีหน้ากากกันฝุ่นสักหน่อยแต่ถ้าไม่ไอจนเป็นเลือดซะก่อนถ้าแบบนั้นคงจะไม่ถูกดังนั้นตามมาตรฐานของเรือใบบกผมทำถูกต้องอย่างแน่นอนเลยล่ะครับโอ้เยี่ยมมากเลย ไม่ใช่แค่ผมทำได้ถูกต้องเท่านั้นผมทำได้อย่างมีชัยชนะทั้งทะเลและพื้นดินเป็นของผม คุณพูดแบบนั้นในฐานะของผู้โดยสารสู่โลกใหม่หรือเปล่าไม่ ดูไว้ซะโลกเลอะเทอะแห่งการบินสมัยใหม่